สวัสดีครับ
ดีค่ะ
พบกับช่อง
KeeKeiym.com
.com ไป วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ชื่อ
พาวค่ะ
พาวนะครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง กับ
เม็ดทานตะวันนกนะครับ
พี่ทองค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ
งบ 2,000 บาทซื้อนกอะไรได้บ้าง
2,000 บาทซื้อนกอะไรได้บ้าง เผื่อทุกคนฟังไม่เข้าใจนะครับ งบ 2,000 บาท ซื้อนกอะไรได้บ้างนะครับ เป็นนกแก้วนะครับ ซื้อพันธุ์อะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกัน เป็นนกแก้วสายพันธุ์หงส์หยกนะครับ ลักษณะของมันจะเป็นนกที่ตัวเล็ก มีหลากหลายสี เช่น สีฟ้า สีเหลือง สีขาว มีเยอะแยะเลยครับ ผมพูดไม่หมด นิสัยของมันนะครับ มันจะขี้เล่น ร่าเริง หากเลี้ยงไว้ในกรงต้องหาของเล่นให้มันด้วยนะครับ มันถึงจะได้เล่นของเล่นแบบสนุกสนานไปเลยครับ ราคาเริ่มต้นที่100 บาทนะครับ ส่วนอายุขัยของมัน 15-20 ปี อยู่กับเรานานเลยนะครับเนี่ย อันดับ2นะครับ เป็นนกแก้วสายพันธุ์เลิฟเบิร์ดนะครับ เป็นนกที่มีขนาดเล็กเล็กๆนะครับ
ไม่เล็กขนาดนั้นค่ะ
มันก็เล็กนะไป มีหลากหลายสีเหมือนกันนะครับ แต่มันมีสองแบบ เป็นแบบมีขอบตาและไม่มีขอบตา แบบขอบตาจะเป็นแบบนี้ และแบบไม่มีขอบตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบขอบตาจะมีนิสัยดุมากกว่านะครับ ส่วนแบบไม่มีขอบตาจะไม่ค่อยดุและจะเชื่องมากกว่า ส่วนราคาเริ่มต้นของนกเลิฟเบิร์ดนะครับ จะเริ่มต้นที่ 500 บาท อายุขัยของมัน 15 ถึง
20 ปี
20 ปีนะครับ อยู่กับเราก็ได้นานพอสมควรนะครับ ต้องมีเวลาเลี้ยงให้มันมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ 3 เป็นนกฟอพัดนะคะ เป็นนกที่มีขนาดเล็กนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือก นิสัยของมันก็จะเป็นแบบขี้อ้อน นิดนึง ไม่นิดอะเยอะอยู่ ติดเจ้าของนะคะ เริ่มราคานะคะ ที่500 บาทขึ้นไปนะคะทุกคน จะเป็นสีที่ต้นกำเนิดเลย เป็นสีเขียว เรียกว่าสี
Green Normal นะครับ
ใช่ ค่ะทุกคน
Green Normal นะครับ อายุขัยของมัน
15 ถึง 20 ปีเหมือนกันค่ะ
ลักษณะมันก็เกือบเหมือนกับ
เลิฟเบิร์ดใช่
เลิฟเบิร์ดนะครับ มันคล้ายๆกันเลย บางคนก็อาจจะสับสน แต่มันถ้าแบบสังเกตดีๆ
ดูดีๆมันก็จะแยกออกใช่
แบบดูเลยอ่ะ มันยังไงมันก็แยกออกเลยครับ แต่มันแยกออก บาย เอ้ย ไปอันดับต่อไป สี นะครับ
อย่าลากยาวเกินนะคะทุกคน โอเค อันดับ4นะคะ เป็นนก cockatiel นะคะทุกคน ลักษณะเป็น
cockatoo ครับ
<laughs> ลักษณะเป็นมีหงอนนะคะ มีหงอนด้านบน เป็นมีหลายสี แล้วก็มีแก้มแดงนะคะ เป็นแก้มแดงนะคะ
เหมือนมันแบบทาแก้มอะครับ
ใช่ เหมือนทาแก้มเลย แล้วก็นิสัยติดคนขี้เล่นขี้ตกใจถ้า
ถ้ามันขี้ตกใจมันอาจจะบินหนีไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะบินหนีไปเลย
แต่แบบ ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ถนนก็น่าจะไม่ควรจะเลี้ยงนะครับ
ไม่ควรจะเลี้ยงค่ะถ้าเลี้ยงก็ไม่ต้องเอาออกมาจากกรงนะคะ
เพราะว่า ไม่งั้นมันจะบินหนีไปเลย
ใช่ ถ้าสมมุติว่าตกใจนะคะ
ครับครับ
ตัวผู้นะคะ มาเข้าเรื่องนะ ตัวผู้
จะผิวปากได้
จะผิวปากได้ แต่ตัวเมียผิวปากไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลย
cockatiel นะคะ มันชอบร้องเพลง ใช่ไหม
ไม่ใช่ เราต้องเปิดเพลงให้มันฟัง
ใช่ ต้องเปิดเพลงให้มันฟังบ่อยๆ แล้วมันจะพูดได้ร้อง ต่างๆนานานะคะ
cockatiel มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับตระกูลเดียวกันกับกระตั้วนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นตระกูลเดียวกันกับกระตั้วแล้วนี่มาจากไหนเนี่ย
กระตั้วมันก็เป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้เลยนี่เป็นแบบนี้ พระกระตั้ว
จะราคาแพงกว่า cockatiel นะคะ
กระตั้วมันมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะครับ
cockatiel
เป็นชื่อว่า cockatoo คล้ายๆกับ cockatiel นะครับ
ใช่ค่ะ
แบบคล้ายๆกันเลยกับ cockatiel เพราะมันเป็นตระกูลเดียวกันนะครับ
ใช่
ไปชมอันดับต่อไปกันเลยนะครับ ไป เมื่อกี้ลืมบอกว่าราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเริ่มต้นทั้งหมดที่ 800 บาทนะครับ
800 บาท แล้วก็อายุขัย 10 ถึง
15 ถึง
15 ปีค่ะ
<laughs> ลืมหลงจ้ะ
แล้วก็ นก cockatiel นะคะ มันเป็นตัวผลิตแป้งนะคะ
ครับมันผลิตแป้งครับ ไปชมอันดับต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับ เป็นอันดับที่ 5
อันดับสุดท้ายเลยนะคะทุกคน
ลักษณะเป็น มีขนาดกลางนะครับ มีหลากหลายสีนิสัยอ่ะชอบกวนชอบกัดมากเลยครับ ผมเคยเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับมันเป็นตัวเก่าของผมอันนี้เป็นโอหลับแล้ว
ติดคนนะคะ
นะครับ ติดคนเป็นตระกูลเดียวกันกับนี่ครับ sun conure นะครับ
Sun conure เป็นตระกูล conure เหมือนกันค่ะ
เป็นตระกูล conure นะครับเขาเรียกว่า green cheek conure นะครับ ส่วนราคาเริ่มต้นนะครับ สี normal เลยนะครับ มันจะราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับ อายุไขทั้งหมด 20 ถึง
20 ถึง 25 ปี
25 ปีนะครับ
ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ
บา
บา
ย
ย นี่
อย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บา
ลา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 
ย <laughs>